นะครับวันนี้วันอาสาฬหบูชาทั้งทีพาผู้ชมไปทำบุญกันที่จังหวัดเชียงใหม่กันหน่อยนะครับไปพร้อมกับคณะผู้บริหารของดอกบัวคู่นะครับเนื่องในวันอาสาฬหบูชาครับทางดอกบัวคู่จำกัดนำโดยดร.สุนันทาลีเลิศพันธ์ประธานคณะกรรมการบริหารกลุ่มบริษัทดอกบัวคู่จำกัดคุณปีติลีเลิศพันธ์กรรมการบริหารบริษัทปีติสุขจำกัดคุณภพพิสิทธิ์สุขพิสิทธิ์อธิบดีผู้พิพากษาศาลแพ่งนะครับพร้อมด้วยนายกเทศบาลตำบลป่าเมี่ยงจังหวัดเชียงใหม่ผู้ใหญ่บ้านและก็พี่น้องประชาชนร่วมถวายพระพุทธรูปถวายเทียนพรรษาถวายผ้าป่าสามัคคีข้าวสารอาหารแห้งต่างๆรวมทั้งผลิตภัณฑ์ดอกบัวคู่ให้แก่วัดป่าธรรมประทีปโดยท่านพระครูบาสมพรสุนทโรรักษาการเจ้าอาวาสเป็นผู้รับมอบนะครับไปฟังความปลื้มปิติของคณะบุญนี้กันหน่อยครับ
วันนี้ในวันอาสาฬหบูชานะครับ เดือน กรกฎานะครับ ปี 2563 ก็ได้มีโอกาสมาถวายพระพุทธรูปพระพุทธวิสิทธิพิชิตมารประธานพรนะครับ ที่วัดธรรมประทีปวัดป่าธรรมประทีปนะครับ ที่ดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ งานวันนี้เราก็ได้มาร่วมกับทาง ท่านอธิบดี ท่านภพพิสุทธิ์สุขพิสิทธิ์นะครับ อธิบดีศาลแพ่งนะครับ แล้วก็นายแม่สุนันทาบริษัทดอกบัวคู่นะครับ พระพุทธรูปนี้มีประวัติในการสร้างเนี่ยทั้งหมดเรามีสร้างทั้งหมดอยู่ทั้งหมด 33 องค์นะครับ ส่วนตัวผมที่เป็นเจ้าภาพทั้งหมด 9 องค์นะครับ ก็ได้ไปถวายไปแล้ว 2 องค์นะครับ ที่โคราช 1 องค์ แล้วก็ที่ร้อยเอ็ด 1 องค์ และองค์นี้เป็นองค์ที่ 3 ที่เราจะถวายนะครับ แล้วก็จะเหลืออีกมีอีก 6 องค์นะครับ ก็จะมีไปถวายในที่ต่างๆ ทั่วประเทศนะครับ รวมทั้งกำลังส่งไปที่อังกฤษที่วัดที่อังกฤษอีก1รูปนะครับ ก็วันนี้วันอาสาก็ขอเชิญชวนพี่น้อง ชาวพุทธชาวไทยทั้งหลายนะครับ ร่วมกันทำบุญนะครับพรุ่งนี้เข้าพรรษาก็ร่วมกันทำบุญเวียนเทียนนะครับ แล้วก็ถือศีลงดเหล้าเข้าพรรษากันนะครับ
ขอเจริญพรคณะ ญาติโยมที่ได้เดินทางมาร่วมบุญ ในการถวาย องค์พระพุทธ วิสิทธิ พิชิตมารประธานพร ที่ พุทธอุทยานเฉลิมพระเกียรติ วัดป่าธรรมประทีปบ้านโป่งกลุ่ม ตำบลป่าเมี่ยงอำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ในวันนี้ ซึ่งเป็นวันอาสาฬหบูชา โดยมีท่าน ดร.สุนันทาลีเลิศพันธ์ <coughs> ประธานบริษัทดอกบัวคู่คุณปิติลีเลิศพันธ์ประธานบริษัทปิติสุข ท่านภพพิสิทธิ์สุขพิสิทธิ์อธิบดีศาล อธิบดีผู้พิพากษาศาลแพ่งและก็ พันเอกบุญยฤทธิ์เกษตรเวทินรองผอ.กรมน.จังหวัดเชียงใหม่และก็ บริษัท THONGYOO โปรดักชั่น 24 แล้วคณะศรัทธาญาติโยมที่เดินทางมาจาก จังหวัดกาฬสินธุ์ มาจากจังหวัดเชียงราย และก็มาจากจังหวัดลำปางหลายๆท่าน ตลอดจนคณะ ผู้ร่วมบุญสายศรัทธาญาติโยมทุกคน วันนี้พวกเราได้มาร่วมกัน สร้างบุญกุศล และก็ได้ถวายองค์พระพุทธรูป ถวายเทียนพรรษา ถวายผ้า จำนำพรรษา และก็ถวายผ้าป่า เพื่อที่จะเป็น บุญสร้างกุศลบารมีร่วมกันเพื่อให้เกิด เป็นกุศลเป็นบุญบารมี เพื่อที่จะให้การ ประพฤติปฏิบัติของพระภิกษุสงฆ์สามเณรที่ จำพรรษาอยู่ที่วัดป่าธรรมประทีปแห่งนี้ได้ประพฤติปฏิบัติ ได้ มีสิ่งที่เป็นกำลังใจในการที่จะปฏิบัติศาสนธรรม ศาสนกิจ โดยมีคณะพุทธบริษัทญาติโยมทั้งหลายที่ได้ร่วมกันเดินทางมา ในวันอาสาฬหบูชาในวันนี้ เพราะฉะนั้นในโอกาสนี้อาตมาภาพในฐานะผู้ที่ เป็นประธานสงฆ์ตลอดจนผู้ที่ดูแลวัด ป่าพุทธ อุทยานเฉลิมพระเกียรติวัดป่าธรรมประทีปแห่งนี้ จึงใคร่ขออนุโมทนาสำหรับศรัทธาญาติโยมสาธุชนทุกท่าน ที่มี ความศรัทธาเลื่อมใสตลอดจนเสียสละเวลาในการเดินทาง มาร่วมกันถวายองค์พระพุทธ พิสิทธิ์พิชิตมารประทานพรเพื่อให้บุญกุศลเหล่านั้นเกิดขึ้น เพื่อที่จะสืบสานองค์พระพุทธศาสนาให้ครบถ้วน 5,000 พระสันพรรษา เพื่อที่จะให้พวกเราทั้งหลายได้มีอานิสงส์เกิดขึ้นในชีวิต ในหน้าที่ในการงานเราทั้งหลายนั้น เพราะฉะนั้นในวาระโอกาสนี้ก็จึงได้ อนุโมทนาให้ขอให้เราทุกคนเราทุกท่านได้มีความสุขและมีความเจริญทุกท่านทุกคนสืบไปเทอญ
ทางทีมงานของเราก็มีโอกาสได้ไปร่วมอนุโมทนาบุญในครั้งนี้ด้วยนะคะฝากบุญมาให้ทุกท่านค่ะอนุโมทนาร่วมกันคุณผู้ชมทุกท่านคะ
ครับ